สวัสดีค่ะ Meeprew นะคะ เพื่อนๆก็บางคนก็จะรู้จัก Meeprew บ้างแล้วนะคะ เป็นหมาม่าของน้องลี่ซินนะคะ เห็นเพื่อนๆหลายคนชอบถามว่า Meeprew อายุเท่านี้จริงๆหรอ 33 แล้วจริงๆหรอ หน้าทำไมดูเด็กจังเลย วันนี้ Meeprew ก็เลยจะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆนะคะ ว่า Meeprew ใช้อะไรบ้าง หน้าถึงได้ใสและเด็กแบบนี้นะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็น ดีท็อกค่ะ ดีท็อก ตัวนี้จะเป็นสูตร whitening นะคะ ช่วยล้างสารพิษบนใบหน้าอย่างอ่อนโยนนะคะ แล้วก็จะทำความสะอาดผิวหน้าจนถึงชั้นใต้ผิวเลยนะคะ ทำให้เพื่อนๆมีใบหน้าที่ขาวสะอาดกระจ่างใสนะคะ แล้วตัวที่2จะตามด้วยวิตามินซีคอมเพล็กซ์ ตัวนี้จะเป็นโฟมสูตรวิตามินซี สูตรนี้จะ คือวิตามินซีเนี่ยค่อนข้างที่จะมีหลายเกรดนะคะเพื่อนๆ แต่ Meeprew จะบอกว่าตัวนี้เป็นเกรดที่ดีที่สุดที่เอามา เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ใช้และตัวเองใช้เองด้วยนะคะ เสร็จแล้ว Meeprew ก็จะตามด้วย Pore Minimizing Serum นะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนบนใบหน้าค่ะ แล้วก็ช่วยลดความมันบนใบหน้าได้ ช่วยให้หน้าขาวสว่างกระจ่างใส แล้วก็คือจะมีส่วนผสมของอัลฟาบูตินจากเกรดสวิตเลยนะคะ แล้วก็จะตามด้วย Absolute White Cream ตัวนี้นะคะ จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้นุ่มชุ่มชื่นขาวสว่างกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้ใครใช้แล้วจะต้องแบบว่าหน้าลื่นจริงๆทุกคนเลย ตัวแรก Meeprew จะใช้ก่อนเลยนะคะ ตัว Detox Cleansing Plus Whitening เพื่อนๆก็ใช้แต้ม5จุดเลยนะคะ เหมือนเวลาเพื่อนๆทาล้าง Cleansing เครื่องสำอางค่ะ ใช้แบบเดียวกันเลย ตัวนี้พอทาไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเกิดฟอง เล็กๆ แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วก็ไม่ต้องถูแรง เพราะว่าเดี๋ยวฟองตัวนี้จะมีหน้าที่ทำความสะอาดชั้นใต้ผิวของเราอย่างอ่อนโยน ไม่แสบไม่คันนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เริ่มเกิดฟองแล้วนะคะ นี่ ตัวนี้ทิ้งไว้ประมาณ 3 นาทีถึง 5 นาทีพอนะคะ แล้วเพื่อนๆค่อยล้างหน้าออก แล้วก็ตามด้วยโฟม แต่วันนี้ Meeprew มาถ่ายคลิป ก็เลยขอย่อส่วนสั้นๆเล็กน้อยนิดหนึ่ง ขอล้างออกก่อนเลยนะคะ มีแพรวเสร็จแล้วล้าง เสร็จแล้ว Meeprew ก็จะตามด้วยโฟมนะคะ วิตามินซีคอมเพล็กซ์ตัวนี้ ช่วยให้ผิวหน้าขาว แล้วทำความสะอาดได้ดีมากเลยนะคะ Meeprew บีบเท่านี้ค่ะ ล้างถูเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ ล้างหน้าออกได้เลย นี่แพรขอเช็ดหน้าก่อนนะคะ เวลาเช็ดหน้าเนี่ยเพื่อนๆใช้วิธีซับหน้าก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าถูแรงเกินไปจะทำให้เกิด ริ้วรอยไม่ต้องรีบค่ะ พอริ้วรอยมันมาเร็วกว่า ถ้าเรารีบไป นะคะ เสร็จแล้ว Meepreaw ก็จะตามด้วย Pore Minimizing Serum ตัวนี้นะคะ จะช่วยกระชับรูขุมขนบนใบหน้า แล้วก็ช่วยหน้าขาวใส เพื่อนๆไม่ต้องบีบลงฝ่ามือนะคะ ใช้วิธี drop แล้วก็ลงที่ใบหน้าได้เลย แล้วก็มือประคองนิดนึง แล้วเพื่อนๆก็ใช้วิธีถูค่ะ จะช่วยให้หน้า เรียบเนียนนะคะ ขาวใส ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องค่ะ ใช้ทุกตัวก็จะหน้าขาวใส แล้วเพื่อนๆใช้วิธีตบๆเอานะคะ พอเซรั่มสูตรน้ำตัวนี้ เข้าผิวแล้วเพื่อนๆก็ ทาตัวนี้ต่อได้เลยตัว Absolute Cream นะคะ ตัวนี้สีครีมจะค่อนข้างธรรมชาตินิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้แต่ง สีเลย ส่วนผสมก็จะมีอะโลเวรา อัลฟาบูติน วิตามินซี ก็คือ ช่วยเรื่องหน้าขาวใสทั้งนั้นเลยค่ะ โกจิเบอร์รี่ อะไรประมาณนี้ และครีมตัวนี้จะซึมเข้าผิวได้ดีมาก พอการที่ครีมซึมเข้าสู่ผิวได้ดีเนี่ย แสดงว่าเพื่อนๆก็จะได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่ เพราะครีมบางตัวจะเหนียวเหนียวหน้ามันหน้า แล้วเวลาเพื่อนๆนอนครีมไปอยู่ตรงที่นอนซะมากกว่านะคะ แต่ครีมของเราเนี่ยจะ ซึมเข้าผิวได้ดีเนี่ย ตบๆ 2-3 ทีแป๊บเดียว เรียบร้อยค่ะ กลางคืนก็ใช้เซตนี้ค่ะ พอตอนเช้าเพื่อนๆก็ใช้ตัวนี้ได้เลย ตัว Absolute ตัวนี้นะคะจะช่วยให้หน้าขาวใส แล้วก็เวลาแต่งหน้าเนี่ยใช้เวลาไม่นานค่ะ แค่ทาครีมบำรุง แป๊บเดียวหน้าก็แห้ง เพราะว่าครีมมันจะซึมค่อนข้างไว แล้วเพื่อนๆก็ทาครีมกันแดดตามได้เลยนะคะ ไม่เสียเวลาในการแต่งหน้า จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับการบำรุงทั้งเช้าและเย็นอย่างเต็มที่ เพราะว่าถ้าเกิดบางทีครีมมันเหนียวเกินไปทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าวันนี้ฉันสายแล้วฉันไม่อยากจะแต่งหน้าไม่อยากจะทาครีมบำรุงแต่งหน้าอย่างเดียวก็ไม่ได้รับการบำรุงแล้วแต่ถ้าใช้ของเราเนี่ยแป๊บเดียวค่ะแต่งหน้าใช้เวลาไม่นานเลยครีมกันแดดทาครีมกันแดดแล้วเพื่อนๆก็ทาแป้งทับได้เลย เท่านี้ค่ะแล้วเดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามาติดตามคลิปต่อไปนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจว่าเอ๊ะครีม Meepreaw ซื้อได้ที่ไหนเนาะก็คือเข้าไปที่เว็บเพจเลยนะคะ Beauty Secret by Praew ค่ะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เข้าไปใน inbox เพจนะคะสั่งซื้อสินค้าตัวนั้นตัวนี้หรือถ้าเกิดไม่สะดวกจริงๆก็โทรมาที่เบอร์ 0895556495 นะคะ อาจจะ รับบ้างไม่รับบ้างแต่โทรกลับแน่นอนค่ะเพราะว่าเลี้ยงลูกด้วยนะคะ ถ้าไม่งั้นก็เป็น WhatsApp หรือว่า LINE ได้เลยค่ะ สะดวกตอบหมดทุกข้อความค่ะ โอเคแล้วจะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย